สวัสดีครับ มื้อนี้อีสานฟิล์มมีเมนูมาฝากต้อนครับผม เป็นลาบหมูนะครับ วิธีการทำเราก็เริ่มแรกก็ค้างหม้อต้มน้ำร้อนก่อนครับผม เอาไส้อ่อนเนาะครับเนาะ น้ำเดือดดีแล้ว ไส้อ่อนลงมาลวกมาต้มครับ ตามด้วยตับครับผม หั่นบางๆ เนาะครับเนาะ หั่นบางๆ ล้างให้สะอาดเนาะครับ ล้างเอาเลือดเอาหยังออกครับผม เราก็ลวกพอสุกนี่ครับ บ่ต้องให้มันแข็งมันกระด้างเกินไปนะครับเนาะ พอแข็งกระด้างแล้วมันก็สิบ่แซ่บเนาะครับเนาะ คือคนล่ะครับผม แข็งกระด้างก็บ่มีผู้ใดมักนะครับเนาะ กำลังอ่อนๆ นิ่มๆ นะครับ คนมักครับผม <laughs> เปรียบเทียบไปซะละวะ ครับ แล้วก็พริกขิงใส่จักหน่อยครับ ให้มันสุกทั่วๆ ครับ เพราะน้ำเราบ่หลายเนาะ เราต้องการความเข้มข้น สำหรับตับเรานะครับเนาะ คันเราไปวางไว้จั่งซี้เลยมันก็สิดำนะครับ เดี๋ยวเราสิใส่น้ำต้มน้ำร้อนนี่แหละครับ เอาไปแช่ไว้เนาะครับ มันจั่งสิคงสีแบบตอนนี้อะครับ คันเราไปวางไว้ถืกลมถืกหยังก็สิเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับเนาะ แบบนี้เอาแช่ไว้ครับ จากนั้นก็หนังเนาะครับเนาะ หนังหมู เอาลงมาลวกครับผม ใช้เป็นหนังแผ่นมาหั่นเองก็ได้นะครับ หรือแบบนี้เขาเจ้าเป็นสำเร็จมานะครับ เขาเจ้าต้มมาแล้วประมาณหนึ่ง เราก็ลวกพอมันอุ่นขึ้น ร้อนขึ้น ฆ่าเชื้อว่าทั่วไปครับผม เอาไว้โดนเปื่อยบ่แซ่บครับ เอาพอให้มันมีกรึบๆ กับๆ นำครับ มี texture นำ มันจั่งสิได้หย่ำตั๊ว บัดนี้เนื้อครับผม สำบายครับ หมูบดเลย บ่ต้องฟักยาก เอามาลวกครับผม นี่ เอาน้ำร้อนลงมาลวกเนาะ นี่แหละครับ แล้วก็สิซงๆ คนๆ เกลี่ยๆ จักหน่อยครับผม ให้น้ำร้อนถืกหมูทั่วถึงครับผม แล้วก็เทคืนครับ ลวกจนสุกครับผม รอให้น้ำเดือดตักมาใส่ใหม่ ครับ ลวกไปเรื่อยๆ จนหมูเราสุกเป็นที่พอใจครับ นี่ครับ ตักน้ำใส่แล้วก็ซงๆๆ นะครับเนาะ ให้มันสุกทั่วถึงกันครับผม ประมาณสามน้ำครับ พอดี นี่ครับ น้ำเดือดพล่านๆ นี่ เอามาใส่นี่ โอ้ คักเลย เราเฮ็ดจั่งซี้ พอเราเทน้ำคืนกลับไปในหม้อครับ เราก็สิเฮ็ดให้น้ำต้มเรานี่เข้มข้นเนาะครับ เพราะว่าเราสิได้เอาส่วนนี้ไปเป็นน้ำซุปซดคล่องคอเนาะครับเนาะ เข้มข้นเข้มข้นกันเลย นี่ครับ เสร็จแล้วในส่วนของเนื้อ ไส้ครับผม ก็ต้มมาก็พอสิเปื่อยดีแล้วครับ แล้วเราก็ตักไปหั่นไปซอยเลยบาดนี้ ครับ ส่วนของน้ำต้มน้ำซุปเราก็ปรุงรสจักหน่อยครับ ใส่ผงปรุงรสนะครับเนาะ ลงไปแต่งเติมรสชาติครับผม อย่างเดียวพอครับ นี่ ละลายดีแล้วก็ปิดไฟได้เลย นี่ครับ ทิ้งไว้นี่ก่อน เรามาหั่นไส้ครับผม ไส้อ่อนของแท้เลยนะครับเนาะ ข้างในเป็นสีชมพูเลย คันเป็นสีเหลืองนี่สิขมครับ อันนี้เป็นตัวพังผืดนะครับ ก้อนไขมันเราบ่เอาครับ เอาแต่ตัวไส้ครับ นี่ครับ มักตอนน้อย ตอนใหญ่ ตอนยาว ตอนสั้น ตามมักเลยครับ ห่าลางเทื่อซอยไปเห็นก็อดใจบ่ได้ครับ แบบคืออยากซิมครับผม ทดสอบรสชาติครับ นี่ครับ หอมกรุ่น อดใจบ่ไหวครับ ได้การ ได้การ หั่นไปเรื่อยจนเบิดเลยครับ มื้อนี้เครื่องเฮาหนักจักหน่อยครับ ใส่เครื่องหนักแน่นหนักแน่นเลย ลาบหมูมื้อนี้ มา เฮามาเริ่มปรุงเลยครับผม ใส่วัตถุดิบเฮาทุกสิ่งอย่างลงไปเลยนะครับ ลงไปในชามที่เฮาสิปรุง ที่เฮาสิซงครับ กิน เฮ็ดเอากินเองครับผม อยากใส่หยังก็ใส่ตามมักตามชอบเนาะครับเนาะ เฮาเฮ็ดกินเองถืกปากเฮาครับ อันนี้ตับเฮาแช่น้ำไว้ เฮาก็รินน้ำออกซะก่อนนะครับเด้อ ใส่ทั้งน้ำเลยบ่ได้ครับผม มันสิจวงลวง สิบ่เป็นลาบครับ นี่ครับ สิสังเกตเบิ่งนะครับเนาะ ตับเฮายังสีใช้ได้ สีสวยงามดีอยู่ครับ ใส่ลงไปเลย แต่ว่าทรงสีเส้นยาวแหน่จักหน่อยเนาะ หนังเฮา มาเริ่มปรุงเลยครับ ผงชูรสนะครับเนาะ เพิ่มเติมรสชาติให้กระชับแซ่บยิ่งขึ้น น้ำบักนาวสดครับ น้ำปลาครับผม กะๆ เอาตามที่มักครับ พริกป่นครับผม ซงให้เข้ากันครับบัดนี้ ให้เข้ากันซะก่อนครับ สิว่าคือบ่ทันใส่ คือบ่ใส่ข้าวคั่วนำ โอ้ เดี๋ยวใส่ทีหลังครับผม ข้าวคั่ว ใส่ตอนนี้มันสิเปื่อยสิละลายบ่แซ่บครับ ใส่ทีหลังมันจั่งกรุบๆ กรอบๆ ตั๊ว ซงๆ คนๆ ให้เข้ากันครับผม บัดนี้ก็แต่งเติมสีสันด้วยผักชีต้นหอมเนาะครับเนาะ หอมป้อมครับ เอาตัดฮากออกครับ ส่วนของฮากเอาไว้ใส่ต้มยำทำแกงต่อได้ครับผม เอาใส่แต่ส่วนก้านกับส่วนใบเนาะครับเนาะ มีผักชีแล้วบัดทีนี้ก็ต้องมีผักหอมใส่ไปนำกันนะครับ ตัดฮากซะก่อนเนาะ บ่เอาครับ เดี๋ยวมันแหง มันมีขี้ดินขี้ดอน ตัดเคิ่งครับ มันจั่งบ่ไกลเขียง หั่นเลยครับ ตอนสั้นตอนยาว ตามมักเลย แล้วก็ส่วนที่มันเป็นอยู่ทางเหง้าๆ ใส่เนาะครับเนาะ ทางกกใส่เข้าไป ส่วนปลายเอาไว้ใส่น้ำซุปเฮา อันนี้เป็นข้าวคั่วครับผม นี่ครับ ใส่ทีหลัง ให้มันยังมีเท็กซ์เจอร์กรุบๆ กรอบๆ อยู่ครับ สีข้นๆ ซงๆ ให้เข้ากันจักหน่อยครับผม โอ้ หอมดีตะนายบัดนี้ เตะดังทวนๆ เลย คักอีหลีครับ สุดยอดเลย นี่ครับ น้ำซุปเฮา ยังร้อนๆ อุ่นๆ อยู่นะครับเนาะ เทลงไปเลย ใส่ผักหอมแต่งเติมสีสันจักหน่อยครับ
ครับผม สวัสดีนะครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ สู่หม่องสู่บ่อนเลยเด้อ มา แซ่บๆ นำกันกับบ่าวบอยครับ บาดที่นี่ โอ้ ลาบหมูครับพี่น้อง ถึงเครื่องเลย อุ้ย มันต้น มันต้น ไม่ มันยาวโหด มันสิบ่ล้มปาก <laughs> แซ่บครับ โอ้ เผ็ดครับพี่น้อง เข้ามาหัน ขออนุญาตซดครับผม โอ้ เข้มข้นดีขนาดครับ น้ำซุปเฮานี่ น้อยๆ แข็งๆ ขึ้นมาตัวนี้ ขออนุญาตซดเอาเลยนะครับ โอ้ย ตอนบักยาวบักเขือเลย หนังมันก็ได้ อันนี้เพิ่นอยู่เขียงหมูเพิ่นซอยสำเร็จมานะครับเนาะ เพิ่นต้มมาประมาณหนึ่งแล้วครับ ใส่กับผักหนอกนะครับนะ หรือว่าใบบัวบก เข้ากันดีอยู่เด้อครับ กับลาบกับก้อยกับป่นกับแจ่ว กลิ่นออกดังดีดีตัวครับ หอมแดง กินแล้วโล่งดังโล่งจมูกดีดีครับ ไส้อ่อนนี่ครับ ต้มสิเปื่อยๆ หน่อยครับ ยำพลอยแซ่บดีครับ ไส้อ่อนแท้นะครับ บ่มีรสขมจักหน่อยเลย มาพี่น้อง แซ่บๆ กันกับบ่าวบอยครับผม แล้วเรามาพบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อ สวัสดีครับ